คลับเฮาส์ ขณะนี้ใครที่ตื่นตัวในโลกโซเชียลก็คงจะแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่ากำลังเป็นกระแสที่มาแรงอย่างมาก และได้เห็นคนดังๆในวงการต่างๆ เข้าไปใช้แอปพลิเคชันนี้ เพื่อพูดคุยกันในหัวข้อต่างๆค่ะ ด้านหนึ่งก็ได้เห็นความหลากหลายทั้งเรื่องของหัวข้อ และคนที่เข้าไปพูดคุยกันนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในแง่ของเนื้อหาที่พูดคุยกันด้วย ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
คลับเฮาส์ โซเชียลมีเดียที่มาแรงในไทยในช่วง 1-2 เดือนนี้ เป็นแพลตฟอร์มใหม่พูดคุยผ่านเสียง ไม่มีภาพ ไม่มีข้อความ คุยกันจากหลายหัวข้อทั่วทุกมุมโลกตลอดเวลาค่ะ พูดกันตรงๆก็คือเป็นที่รู้จักในไทย จากกรณีการพูดถึงเรื่องอ่อนไหวทางการเมือง เรื่องดราม่าในวงการต่างๆ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะก็มีหลายวงค่ะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในวงการธุรกิจ การลงทุนในระดับ CEO การสร้างแรงบันดาลใจ จากคนดังหลายวงการ ทั้งวงการสื่อ พิธีกร การเมือง ธุรกิจ วงการแพทย์ค่ะ ถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มนะคะที่ให้หลายๆคนทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ กลับมามีพื้นที่ได้อีกครั้งค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับแอป คลับเฮาส์ ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ คนที่เป็นเซเลบริตี้นะคะ หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแวดวงทางการเมืองนะคะ หรือว่าวงการบันเทิงเซเลบริตี้หลายๆคน หรือแม้แต่สื่อเองค่ะ ตอนนี้ก็กลับมามีพื้นที่ แล้วก็มาใช้ คลับเฮาส์ พบปะกับแฟนเพจหรือว่าแฟนๆที่ตามมาได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีห้องที่พูดคุยกับนายวัยรุ่นเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นห้องที่มีการคุยกันของคุณเนยค่ะนี่ค่ะ มีการแซวกันด้วยนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ อย่างเช่นห้องนี้ค่ะ มีชื่อว่านั่งทำงานเงียบๆหรือจะไม่เงียบก็ได้อันนี้ก็ได้นะคะ บอกทริคหรือว่าพูดคุยกันในคนวงการออฟฟิศค่ะ หรือจะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าทำยังไงให้เป็นพี่ชายที่มีแต่น้องสาวน่ารักน่ารัก แต่ไม่มีคนรักสักทีโอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องของหัวใจอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ ที่คนในวงการสื่อหลาย ๆ วงการเองค่ะ ก็สามารถใช้พื้นที่นี้กลับมาพูดคุยกับ follower แล้วก็แฟน ๆ ได้อีกด้วยค่ะ
และเป็นที่ฮือฮาชั่วข้ามคืน เมื่ออดีตนักการเมืองชื่อดังอย่างคุณทักษิณชินวัตรปรากฏตัวในนามของโทนี่วูดซัมถกประเด็นทางการเมือง เศรษฐกิจตามแนวคิดทักษิณและเป็นกระแสมากขึ้นอีกครั้ง เมื่อต้องตอบคำถาม สมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กับกรณีเหตุการณ์ที่ตากใบค่ะ จนคำตอบถูกนำไปเป็นประเด็นที่ขยายต่อ
เราอาศัยมีความรู้และอ่านหนังสือเยอะหน่อย
แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะตอนนี้พี่โทนี่หรือว่าคุณโทนี่เนี่ยผันตัวเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจในแพลตฟอร์ม
ก็เลยทำให้ คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็นั่งคิดว่าจะทำอะไร ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ลุย
คลับเฮาส์ ไปแล้วค่ะ หรือจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดคลับเฮาส์พูดคุยกับแฟนๆ ถามตรงๆกับประเด็นร้อนของกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการโรคโควิด -19 รวมถึงการบริหารจัดการกับวัคซีนที่มีเรื่องดราม่าต่างๆ เกิดขึ้นมามากมายค่ะ ขณะที่วงการสื่อหรือว่าวงการพิธีกรชื่อดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมดดำ คุณหนุ่มกรรชัย คุณจอมขวัญ ก็หันมาลุยตลาดคลับเฮาส์พูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ ขณะที่รายการตอบโจทย์ของ ThaiPBS ให้แฟนๆรับฟังอีกช่องทาง หลังจากที่จบรายการไปแล้วค่ะ ยังเปิดให้พิธีกร แขกรับเชิญและผู้ชม ร่วมกันพูดคุยผ่านทาง คลับเฮาส์ ขณะที่ Backpack Journalist ยังชวนคนในวงการสื่อพูดคุย เมื่อต้องต่อสู้กับผู้มีอำนาจ วงการธุรกิจชวนเหล่า CEO ผู้บริหารหรือว่าคนในวงการไอทีค่ะ มาแลกเปลี่ยนมุมมองเดินหน้าการตลาดให้คนทั่วไปได้ฟังนะคะ หรือจะเป็นวงการแพทย์ค่ะ ที่มีการพูดคุยเรื่องของปัญหาสุขภาพ หรือการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิต หากดูด้านดีที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือการพูดคุยต่อยอดวงการธุรกิจ เกมส์ การศึกษา การแพทย์ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็ยากที่จะควบคุมเนื้อหาค่ะ
ผมว่าถ้าประเทศไหนที่เขาให้เสรีในการแสดงความคิดเห็นนะครับส่วนมากเขาจะไม่มองว่าเป็นปัญหา แต่ถ้ายกเคสอย่างประเทศที่ตั้มเคย ใช้ชีวิตมาหลายปีนะครับอย่างประเทศจีนเนี่ย วันที่คลับเฮาส์เข้าไปอะครับ เขาก็จะให้เล่นได้ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีการเขาเรียกว่าระดมความคิดเห็นที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ยกตัวอย่างเช่นความมั่นคงด้านทางการค้าและเศรษฐกิจ ตั้งห้องระดมแชร์ ระดมทุน โดยที่ไม่ผ่านการตรวจสอบของธนาคารกลาง เอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ย หรือระดมทุนไปทำการพนันเงี้ยเขาจะเข้ามาดูแลแล้ว อาจจะสั่งระงับการใช้งานหรือแบน
การบูมในตลาดไทยเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายของ คลับเฮาส์ นะคะ ตอนนี้ยังมีทีมงานประสานกับต่างประเทศน้อยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการระดมทุน ข้อดีข้อระวังขึ้นกับการใช้งานของคนมากกว่าค่ะ และยังคงเล่นในระบบ iOS เท่านั้นนะคะ แม้ว่าจะไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราพูดอะไรไป อาจจะมีคนบันทึกนอกระบบได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยผมจะดูคนที่อยู่ในห้องว่า เขามีสิทธิ์จะอัดเทปเราได้ตลอดเวลา
อืมค่ะ
เขาสามารถจะอัดเทปเราได้ตลอดเวลาผมก็ไม่รู้เขาจะอัดเมื่อไหร่คือเราต้องระมัดระวังคำพูดของเราคือต้องคิดว่า ถ้าเราพูดออกไปเนี่ยคือเขาอัดเทปเราได้เลยไม่ได้อัดที่โปรแกรมนะอัดข้างนอก
อืมค่ะ
หลังจากเราพูดออกไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา
ค่ะ
ก่อนเราพูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูดพอเราพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา
ค่ะ
แล้วมันจะเป็น digital footprint ถูกเก็บไว้ตลอดกาล10 ปี10 20 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรออกมาแต่ละคำเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง
แอปนี้อยู่ระหว่างการระดมทุนแบบเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง รวดเร็วเกินคาดหมาย ลามจากอเมริกามาฝั่งเอเชียทั้งญี่ปุ่นไทยและอีกหลายประเทศ
เอาเข้าจริงๆนะคะ คนที่พัฒนาแอป Clubhouse ขึ้นมาค่ะ เขาบอกว่าเป็นคุณโรฮานแล้วก็คุณพอลนะคะ เป็นชาวอเมริกัน 2 คนค่ะ แต่ว่ามาดังเพราะว่ามีคุณอีลอน มัสก์นี่แหละค่ะ เอาไปทวิตในทวิตเตอร์ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้หลายคนสนใจว่า เอ๊ะอีลอน มัสก์เนี่ยจะพูดอะไรใน Clubhouse ก็เลยทำให้มีกระแสโด่งดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ
Alike.
โรฮาวและพอลชาวอเมริกันพัฒนาแอปนี้มา
Subject matter to distinguish the cool or getting
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ค่ะ
heated. As in the case of Royce da 5'9" and the Source founder,
ตั้งมาเป็นฟีเจอร์แบบเสียง Interactive และ วิดีโอ Interactive เริ่มเป็นที่รู้จัก
last month, the two found themselves in the same Clubhouse room with
แรกๆจากคุณอีลอน มัสก์ค่ะ
Lipton, Page Kennedy, Just Blaze, Punch, and King Los, among others.
ใช้เป็นพื้นที่ พูดคุยกับเพื่อนๆใน วงการธุรกิจแบบ
The topic of conversation revolved around the alleged beef between Snoop Dogg and Eminem, which took a wrong turn after Mase brought up Slim Shady's controversial track, Foolish Pride.
สบายๆ หรือว่า cozy cozy นะคะ โดยหนึ่งในนั้นค่ะมีเจ้าของ Clubhouse เนี่ยมาร่วมฟัง ด้วย จนอีลอน มัสก์เนี่ยนำไปทวิตคำ ว่า Clubhouse มีคนสนใจ มากค่ะแล้วก็ไปบอกความหมายว่าคำนี้เป็นแอปนั่นเอง
After a brief back and forth, Nickel Man ultimately kicked Mase out the room, saying, "Enough of Dave Mays, fuck out of here, motherfucker.
ค่ะ แล้วก็มีกระแสตอบ รับขึ้นเรื่อยๆนะคะ
Fuck you talking to?
เมื่อมีเหล่าศิลปิน แรปเปอร์นักกีฬา
I'll put death on your doorstep. I'm not divided. I'm not one with Dave Mays.
นางงาม ระดับโลก เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆ
Let's get this shit straight.
ในแพลตฟอร์ม
Y'all in here acting like this at the cookout."
นี้หลายๆเรื่องด้วยกันค่ะ
But that's just the tip of the iceberg.
มณีนาฏอ่อนพนา
The DJ Vlad interview was blamed for Casanova's recent FBI indictment.
ไทย PBS รายงาน